ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจ
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
สุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องของสำคัญแต่ว่าประชาชนยังให้ความตระหนักน้อย แต่พระองค์ท่านเนี่ยพยายามที่จะกระตุ้น แล้วก็พระองค์ท่านก็ตรัสอยู่เสมอว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ทุกคนต้องเอาใจใส่และดูแลนะคะ มีพระราชดำรัสหลายพระราชดำรัสเลยที่พระองค์ได้สอนไว้ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจแล้วก็ตระหนักแล้วลงมือลงมือปฏิบัติทันที อย่าช้าเพราะว่าเวลามีน้อย ในหลวงของเราท่านทรงงานมามากแล้วนะคะเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจเพื่อที่จะให้พระองค์ท่านเนี่ยได้ภูมิพระทัยว่า ราษฎรของพระองค์ท่านเนี่ยยังมีสำนึกที่ดี ทุกคนยังรักกันยังสามัคคีกันพร้อมที่จะพัฒนาประเทศไปพร้อมๆกันเพื่อพระองค์ท่าน